วันนี้ตำรวจที่ขอนแก่นนะครับแถลงข่าวจับกุมผู้ต้องหาคนหนึ่งคือนายอนุชิตมีตาลนะครับของกลางเนี่ยปืนเป็นปืนปากกาแบบไทยประดิษฐ์พร้อมกับกระสุนขนาดจุดสามแปดนะครับซึ่งอนุชิตนี้ตกเป็นผู้ต้องหา ฆ่าคนตายนะครับเพราะว่าเขาไปยิง
ครับ
นายจตุพลรัตน์วรบุตร หรือว่าคุณเบลนะฮะซึ่งเป็นสาวประเภทสองเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองนะฮะ อนุชิตเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าคืนวันที่สิบสี่นะฮะเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวผับแห่งหนึ่งนะฮะเก้าสิบเก้าสิบเก้าผับที่อยู่ถนนกลางเมืองเยื้องๆกับหมู่บ้านการเคหะนะฮะ จนกระทั่งประมาณสักตีสามครึ่ง เขาก็ตอนนั้นก็เมาเมาจนกระทั่งขับขับมอเตอร์ไซค์ไม่ไหวอ่ะ
อืม
ก็ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งที่ชื่ออั๋นเป็นคนขับนะฮะก็ขับขับนะฮะตอนนั้นเนี่ยตอนออกจากผับมาก็ไปเจอผู้ตายก็คือคุณจตุพลนี่นะฮะยืนอยู่ริมถนนหน้าผับนะครับ ก็ จตุพลเนี่ยก็เลยขอให้ ให้อนุชิตกับเพื่อนเนี่ยช่วยไปส่งที่พักในเมืองหน่อย
อืม
โอเคเขาก็ยอมให้ไปนะฮะก็สรุปแล้วเนี่ยอั๋นซึ่งเป็นเพื่อนของอนุชิตผู้ต้องหาเนี่ยเป็นคนขับนะฮะ
อืม
แล้วให้คุณจตุพลซึ่งเป็นสาวประเภทสองนั่งตรงกลางเอ้ยไม่ใช่นั่งท้ายแล้วอนุชิตเนี่ยซึ่งเมามากเนี่ยนั่งตรงกลางอีกทีหนึ่ง
อืม
อืม
นะฮะ
อืม
อนุชิตเนี่ยอ้างว่าระหว่างที่มอเตอร์ไซค์แล่นไปเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าคุณจตุพลซึ่งนั่งปิดท้ายคนหลังสุดเนี่ยเอื้อมมือ ล้วงเข้าไปในกางเกงของคุณอนุชิต ไปจับไปลูบไปคลำอวัยวะเพศหลายครั้ง
อืม
แล้วก็ชวนไปนอนด้วย
อืม
ตอนนั้นอนุชิตบอกว่าผมเนี่ยโกรธมากนะฮะสักพักหนึ่งก็เลยบอกให้เพื่อนเนี่ยจอดหน่อยจอดหน่อย จอดรถ แล้วตัวเองก็เดินไปปัสสาวะ ปัสสาวะเสร็จเดินกลับมาชักปืนปากกายิงเข้าที่ศีรษะคุณจตุพลเลยหนึ่งนัดล้มเลย แต่เขาบอกว่าตอนเขายิงเสร็จเนี่ยนะเพื่อนเขาคนขับมอเตอร์ไซค์ไม่เกี่ยว แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเขายิงจตุพลเนี่ยเสียชีวิตเพราะตอนนั้นเพื่อนเขาก็เมาตัวเขาก็เมาด้วย
อืม
โอ้
เออ
นี่อนุชิตใช่ไหม
ใช่เสร็จแล้วก็กลับ
อ๋อนี่ไอ้ปืนปากกา
กลับบ้านไปนะฮะ ที่สุดแล้วตำรวจก็จับกุมได้นะครับเพราะว่าตำรวจก็สืบเบาะแสจากรถมอเตอร์ไซค์
ครับ
ที่ใช้เป็นยานพาหนะในการขับกลับบ้านนั่นแหละ
อืม
นะฮะ
อืม
ไม่น่าเชื่อนะ
แค่เนี้ย
เออแค่นี้
แค่โดนจับแค่นี้ถึงกับฆ่ากันตายเลย
เออคือถ้าไม่พอใจก็จะต่อว่าโทษนะหรือจะชกต่อยก็ว่าไปนะ
อืม
ไม่ถึงขนาดต้องต้องยิ้งไง
โอ นี่ยิงหัวด้วยกะเอาตายเลยฮะ ใช่ไหมฮะ
แต่ด้วยความที่เมาไง
อืม
เมาด้วยมีมีปืนอยู่ในมือด้วย
ครับ
นะแม้จะเป็นปืนปากกาก็ตามนะฮะ
โอ้ย
นี่คุณแม่คุณแม่ของผู้ตายนะครับ
โอ้มันตายง่ายจริงๆเนอะ
อืม
โอ้คนเรานี่ อืม อ่ะ
แล้วก็มี คดีขโมยรถยนต์กระบะ เมื่อคืนนี้นะฮะแต่ว่าต้องชมอันนี้ต้องชมเจ้าของรถยนต์นะฮะที่ใช้ความพยายามในการไปติดตามได้รถกลับคืนมาภายในคืนเดียวฮะเพราะว่า
ครับ
เ เจ้าของรถเนี่ยนะฮะ เขาจอดรถอยู่ที่บริเวณหน้าร้านของตัวเองขายเป็นร้านขายลูกชิ้นนะ อยู่แถวแถวอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยนะครับ เจ้าของรถชื่อคุณสุนันท์เทียบปรับนะฮะ บอกว่าจอดรถกระบะไว้หน้าบ้านแล้วก็มี คนงานก่อสร้างสัญชาติลาวคนหนึ่งชื่อนายเล็กวนเวียนวนเวียนอยู่หน้าร้าน แล้วตอนหลังนายเล็กเนี่ยขโมยรถยนต์ตัวเองเนี่ยหายไปเลยตัวเองก็ไปแจ้งความไว้ที่ โรงพักที่สภ.บางใหญ่ แล้วหลังจากนั้นก็พยายามออกตามหารถนะฮะ จนกระทั่งมาถึงริมถนนสายอุทัยบางปะอินที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็พบรถยนต์ของตัวเองเนี่ยจอดอยู่ที่ริมถนนหน้าร้านสะดวกซื้อ พอเข้าไปดูที่รถเนี่ยปรากฏเจอ นายเล็กเนี่ยนอนหลับอยู่ในรถเลยฮะ คนที่ขโมยรถเนี่ย
อ้าว
ในเล็กสัญชาติลาวนี่เหรอฮะ
สัญชาติลาวฮะที่ขโมยรถมาเนี่ย
อ
กำลังนือนสบายอยู่ในรถเลยฮะ
ม
ก็เลยเจ้าของรถก็เลยแจ้งตำรวจมาจับเลย มาจับคารถเลยนะฮะ สุดท้ายก็ คาหนังคาเขาฮะ
อืม
นี่เจ้าของรถเขาบอก รถหายเนี่ยช่วงประมาณช่วงเย็นของเมื่อวานนี้แจ้งความไว้ที่สภ.บางใหญ่
ครับ
นะฮะ โหเราพยายามมากคือติดตามหารถตัวเองเนี่ยตลอดเส้นทางจนมาถึงอยุธยาถึงบางปะอินอ่ะแล้วมาเจออ่ะ
อืม
ก็คุณสุนันท์โชคดีด้วยแหละที่
นี่
ใช่ฮะ
คนที่ขโมยรถเนี่ยเป็นนายเล็ก คือ คือถ้าเกิดเป็นโจรขโมยรถคนอื่นเนี่ยก็คงไม่โชคดีแบบนี้
ครับ
อืม
นะฮะแต่ว่าข่าวก็ไม่ได้ไม่ได้บอกนะครับว่าทำไมนายเล็กสัญชาติลาวเนี่ยถึงไปจอดรถแล้วก็รถที่ขโมยมา
อืม
และไปหลับอยู่ข้างทางแบบนั้น
ครับ
นะฮะ
อืม
เออ
เพลีเพลียเปล่า
มัน ก็ไม่รู้
ง่วงอะผมว่าแล้วมัน้
โอ
มันเช้ามืดด้วยไง
เออ
นี่แหละฮะก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าโจรทุกรายขโมยทุกรายตีนแมวทุกรายถ้าหลับ
ครับ อืม
นะฮะเรียบร้อย
เสร็จ
อืม
เสร็จแน่นอนนะฮะถ้าหลับนี่เสร็จแน่นอน
ครับนายเล็กนี่ดีอยู่อย่างเดียวก็คือทำตามที่สสสเขารณรงค์อะ
นี่ คือ
ง่วงไม่ขับ
ง่วงไหม
หลับก่อน
เออเออดีมาก ดีมากฮะโอ้โหนี่สสสจะภูมิใจไหม อย่าลืมนะฮะท่านผู้ชมครับนี่นะฮะนี่งดเหล้าเข้าพรรษานะฮะช่วงนี้นะฮะ
อืม
งดเหล้าเข้าพรรษานะครับแล้วก็ง่วงไม่ขับด้วย
ง่วงไม่ขับ
ง่วงไหมครับ
ครับ
เราพักกันอีกครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าสุดท้ายครับ